เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านกาแฟที่อร่อยที่สุด และก็เป็นร้านกาแฟที่ทุกคนปรารถนาที่อยากจะไป เราจะไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตามกันมาเลย เส้นทางที่เราจะไปก็จะเป็นเส้นทางจักรยานนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเรามาคนเดียว คนโสดมาคนเดียว จึงต้องใช้พาหนะคู่ใจสองล้อเดียวดายมา ลองไปดูกัน เส้นทางที่ไปก็จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะเปลี่ยว แล้วก็มีต้นไม้รอบๆ ไม่ต้องห่วงเรื่องโอโซนออกซิเจนเต็มปอดสูดออกซิเจนกันไปด้วย แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่เราเดินทางคนเดียวนะคะ โดยปกติก็จะเป็นคนชอบเดินทางคนเดียว นั่นคือที่มาของสองล้อเดียวดาย อันนี้ก็จะเป็นวันที่ฟ้าเปิดเมฆก็จะโปร่งๆ เวลาในขณะนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะ โชคดีวันนี้ฝนไม่ตก ทำให้เราสามารถที่จะใช้การเดินทางแบบไม่ต้องเปียกฝน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับต้นไม้ข้างทาง ก็คือบางน้ำผึ้งนะคะ บางน้ำผึ้งถ้าใครเคยมาก็น่าจะสัมผัสกัน ร้านกาแฟที่เราจะไปมีชื่อว่าพบรักจะจริงหรือไม่ ไปพิสูจน์กัน ก็ตกเย็นมาเริ่มมีเมฆมาเป็นบางส่วนนะคะ มีครึ้มๆ แต่ฝนก็ยังไม่ตก ถือว่าเป็นวันที่โชคดีวันหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ออกมาครั้งแรกในการมาเที่ยวหลังจากสถานการณ์ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะ ตรงที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านก็มาบ่อยๆนะคะ มาบ่อยๆตรงนี้ ข้ามฝั่งมาจากบางนา ตรงวัดบางนานอกก็จะมาข้ามมาประมาณ 10 ถึง 15 นาที เวลาในการเดินทางก็จะเป็นข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามานะคะ เป็นฝั่งของโซนบางนานะคะ โซนบางนา ก็โดยส่วนตัวก็จะเป็นคนที่ชอบท้องฟ้า ชอบถ่ายท้องฟ้า อาจจะไม่ได้สวยมากมายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันก็มีความหมายสำหรับสองล้อเดียวดายเสมอทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ตรงนี้ขึ้นมานั่งตรงร้านกาแฟพบรักแล้วนะคะ เป็น บนดาดฟ้าเขาก็จะมีที่ให้นั่ง ก็จะมีคนมาทั้งคนที่มีครอบครัวก็มากับครอบครัว คนที่มีคู่ก็มาด้วยกัน ส่วนคนโสดก็โชคดี ตรงนี้เป็นที่นั่งเดียวๆ นั่งบนดาดฟ้า ก็ได้มีโอกาสถ่าย รูปท้องฟ้า แล้วก็นั่งชิวๆ สูดออกซิเจน โอโซน วันนี้ก็ ถือว่าโชคดีเนาะ ในรอบ ปฐมฤกษ์ในการออกมานอกบ้านไม่ได้ทำงานหยุดงาน ก็เมฆก็น่าจะก่อตัวหนาตัวขึ้น แต่ก็ยังไม่ตั้งเขาถึงกับขั้นฝนตกนะ เราจะอยู่ตรงนี้ เราจะนั่งตรงนี้ประมาณ 4 ชั่วโมง ก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกกาแฟแล้วก็อาหารตามสั่งทั่วๆไป ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งนะคะ เวลาตอนนี้ก็พบค่ำก็จะมีแสงเงินแสงทอง แต่อาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่า มีทิวไม้บังไม่ได้ถ่ายอีกโซนหนึ่ง ถ่ายออกไปอีกโซนหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ก็ตกตอนกลางคืนแล้วประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มหนึ่งก็จะมี แสงไฟขึ้นมา แทนแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะมีนกบ้างประปราย ความอุดมสมบูรณ์ก็ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ตามที่ ไกด์ได้ไปสัมภาษณ์คนที่เขาดูแลรับผิดชอบส่วนนี้ตอนคลิปที่แล้วนะคะ ประมาณ ที่บอกว่าไปเที่ยวด้วยกัน 1-2 คลิปก่อนหน้านั้นนะคะ อันนี้เป็นคลิปเก็บตกแห่งความคิดถึงนะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไรมาก มีท้องฟ้าส่วนมากก็จะเป็นนั่งชิวๆนั่งเล่นก็ปล่อยให้ ร่างกายมันอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะ โดยส่วนตัวก็จะเป็นคนที่ชอบธรรมชาติชอบเที่ยวตามที่เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชอบอยู่กับชาวบ้านประมาณนี้ พอดีช่วงนี้เขาเปิดให้นั่งได้แค่ถึงทุ่มหนึ่ง ก็เลย แย่เลย ถ้าปกติก็จะยันหว่างนะคะ ยันหว่างนั่งชมวิว โดยเฉพาะได้ที่ที่มันแบบเป็นส่วนตัวที่บนดาดฟ้านี่เป็นคนที่ชอบดูดาวนะคะ ดูดาวดูท้องฟ้าประมาณนี้นะคะ ก็นั่งชิวๆกันไปนะคะ ดู แสงไฟ แล้วก็เดินทางกลับตอนทุ่มหนึ่งนะคะ นี่เป็นเส้นทางที่เดินทางกลับ ก็จะมีดาวบ้าง แล้วก็ตรงสองข้างทางก็จะ อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ นี่ก็กลับคนเดียว ณ ขณะนี้ประมาณทุ่มหนึ่ง ตรงนี้ก็ขึ้นเรือข้ามฝั่งฝั่งหนึ่งกลับบ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ